สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะ เรานอกสถานที่กันวันนี้ที่หัวสปา หัวสะพานสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนั่นเองนะคะ เรามาดูไฟสปอตไลท์ที่ติดจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ไป เพราะว่าวันนี้ที่เราออกทริปมาเนี่ยสมาชิกเนี่ยก็คือเป็นพี่ๆในกลุ่มของเรานี่เองนะคะ ติดไฟสปอตไลท์คันนี้เลยแอฟริกาทวิน
หกดวง
หกดวง
ห้าสิบสองคู่สามสิบตัวเก่าหนึ่งคู่นะครับเรามาดูความสว่างนะครับผม
บ้าไปแล้ว โอเค
เรามาดูหลังเลยนี่ครับ
โอ้
นี่โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับอันนี้แอฟริกาทวินนะครับผม
แอฟริกาทวินค่ะ
อ่าครับ
ติดตั้งไป หก ดวงนะคะ ห้าสิบ วัตต์ สอง คู่ แล้วก็ สามสิบ วัตต์ หนึ่ง คู่นะคะ
สุดยอดจริงเลยนะครับผมแอฟริกาทวินนะมาดูเวอร์ซิพันนี่ครับผมเวอร์ซิพันติดไปอ่าไหนเนี่ยอ๋อ
อ่า สี่คู่
ห้าสิบวัตต์สองหนึ่งคู่แล้วก็สี่สิบวัตต์เฮ้ยสามสิบวัตต์หนึ่งคู่นะครับผมนี่นะครับนี่ครับแอปอ่าเวอร์ซิพันนะครับผมพักไฟสูงได้นะครับไหนต้องสตาร์ทเครื่องเหรอนี่ครับนี่ครับเป็นไงโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมกับ
อ่า ลำแสง
คันนี้นะครับผมนี่เรามาต่อกันด้วยคันนี้ต่อนะครับผมของเราเองนะครับผมก็คืออะไรนะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู
บี เอ็มดับเบิลยู อาร์ พันสองเป็นตัวใหม่นี่ครับตัวใหม่แล้วนะครับอย่าเพิ่งเห็นชัดนะเป็นตัวใหม่นะครับผมยังไม่นำขายนะยังไม่นำมาขายนะนี่ลำแสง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 ปึ้งโอ้โหไม่น้อยหน้านะครับผมเดี๋ยวเราเปิดสามคันเรียงๆเลยนะครับผมอยู่ข้างหลังเลยโอ้สนามฟุตบอลชัดๆสนามฟุตบอลชัดๆโอ้ยฮะแต่บอกได้เลยโอเคฝากนะครับผมฝากงานสปอตไลท์ดีๆนะครับผมที่มันเหนือธรรมชาตินะครับผมนะฮะแล้วก็เราจะพัฒนาแสงสว่างออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้มันดีกว่าเก่านะครับผมนะ
ค่ะ สายทัวริงนะคะ เดินทางปลอดภัยมีตัวตนบนท้องถนนแน่นอน
ใช่ครับจริงไหม
ถามพวกพี่ๆว่าเป็นไงคะ มีไฟแล้ว
มี มีไฟแล้วช่วยดูมองเส้นทางทางโค้งทางตรงมืดๆเดินดีขึ้นมากเลยครับ
อ่ะฮะ ดีขึ้น อ่ะเป็นไงคะ คุณบังรุต
ของผมสบายมากนะครับ จะมองอะไรเห็นได้หมด
โอเค ฝากไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ